โอเค ต่อไปเราจะอ่านบทความที่ครูสั่งให้ทำเมื่อวานนะ จางเหาเชียน
ครับ พ่อของผมมีมือที่ใหญ่ แข็งแกร่ง พ่อของผมเป็นคนที่เข้าใจผมมากที่สุด มีเวลาว่างเมื่อไหร่ก็จะเล่นเป็นเพื่อน และจะซื้อของกินที่ผมชอบให้ผมเสมอ พ่อของผมเป็นนักดนตรี สอนผมเล่นเปียโนด้วย ผมอยากจะบินให้สูงสูงเลย
จางเหาเชียน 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 อ่านบทความที่หนูเขียนให้เพื่อนๆฟังหน่อย
พ่อของคนอื่น
ดูสิ การบ้านก็ยังทำไม่เสร็จ แล้วยังจะมาเล่นอีก
ผมหวังว่าพ่อของผมจะเป็นเหมือนกับพ่อของเสี่ยวเหวยที่ปล่อยให้ผมได้ไปเล่นกับเพื่อน พ่อครับ ผมอยากกินไอติม
ยังเด็กอยู่กินเยอะจนฟันจะผุแล้วเนี่ย <coughs> จางเหาเชียน ผิดเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้ว
พ่อครับ ครั้งนี้ตีเบาๆหน่อยได้ไหม ผมหวังว่าพ่อของผมจะเป็นเหมือนกับพ่อของเหวินเหวิน ไม่บังคับให้ซ้อมเปียโนและเล่นดนตรีเก่งด้วย เพราะฉะนั้นผมอยากขอเปลี่ยนพ่อ เปลี่ยนเป็นพ่อที่จะคุยกับผมทุกวัน ที่จะเล่นกับผม และจะไม่ว่าผม
วันนี้เลิกเรียนแค่นี้ จางเหาเชียน หนูรอก่อน คุณคือคุณพ่อของจางเหาเชียนใช่ไหมคะ คุณดูนะคะ ครูก็ไม่ทราบว่าปกติคุณพ่อได้คุยหรือสื่อสารกับลูกยังไงนะ คุณดูเอาเองนะคะ
คงเป็นเพราะว่าผมทำงานยุ่งไปหน่อย เลยไม่ค่อยได้เอาใจใส่ลูกมาก นะครับ พ่อเหลวมากอย่างที่หนูเขียนงั้นเหรอ ฮะ พ่อทำทุกอย่างเพื่อลูกนะ อ๋อ ถ้าพ่อคนอื่นดีขนาดนั้นแล้วก็ ลูกก็ไปเรียกเขาว่าพ่อเลยสิ
ช่างเถอะพ่อ อย่าโกรธมากนะ
ไม่ คุณลองอ่านดูสิ พ่อถามนะ ตั้งใจเรียนได้ไหม
ไม่
ไม่เหรอ ไม่ใช่ไหม แล้วยังมาเถียงพ่ออีก ตั้งใจทำการบ้านได้ไหม
ไม่
ไม่ ยังจะไม่อีกเหรอ จะเอาแต่เล่นอยู่ทุกวัน แล้วเปียโนล่ะ ยังจะซ้อมอยู่ไหม ยังจะซ้อมอยู่ไหม
เปียโนผมไม่ซ้อมแล้วครับ
ได้เลย ไม่ซ้อมแล้ว ไม่ซ้อมแล้ว ไม่ซ้อมแล้วใช่ไหม
พ่อครับ พ่อครับ พ่อครับ
เฮ้ยเฮ้ย
กลับมาก่อนกลับมาก่อนอย่าเพิ่งไปเซ่
คุณชนผมนะ
คุณไม่รู้ตัวหรือไง
อ๋อ จะหาเรื่องหรือไง ว่าไงจะเอาใช่ไหมไม่ได้ตั้งใจ
คือผม
อย่ามาผลักผมนะ ไม่ได้ทำอะไร คือผมไม่ได้ตั้งใจนะ ไม่ได้ตั้งใจอะไรกันที่ชนเข้ามาเมื่อกี้คุณจะเอาไง เฮ้ยกลับมาก่อนเซ่คุณจะทำอะไรแล้วคุณคิดว่าผมจะทำอะไร ผมจะทำอะไร กินเหล้านิดเดียวก็เป็นอย่างเงี้ย ไม่เคยกินเหล้าหรือไงฮะไม่เคยกินเหล้าหรือไง คุณจะทำอะไรเนี่ย
พ่ออย่าทำพ่อผมคนแล้วอย่าตีพ่อผมห้ามตีพ่อผม
มานี่ลูก เจ้าหนูถอยไปนะ
ห้ามตีพ่อผมนะ
ถอยมานะ
ถอยไปตีพ่อผมทำไม
พ่อไม่ได้ทะเลาะกับคนอื่นนะลูก แมวนะแมว อย่าร้องไห้นะแมวนะแมวนะอย่าร้องไห้แมวพ่อไม่ได้ทะเลาะกับใครแล้วแมวนะแมว ไม่ต้องร้องไห้นะ มากลับบ้านกันลูก
กลับมาแล้วเหรอ หน้าเป็นอะไรอ่ะ
มีเรื่องกันนิดหน่อยนะลูกหลับแล้วเดี๋ยวพาลูกกลับไปนอนนะ ผิดกี่ครั้งแล้วล่ะ ยกมือขึ้นมา
พ่อครับ ครั้งนี้ตีเบาๆหน่อยได้ไหม พ่อของผม แม้ว่าบางทีพ่อจะตีผม แต่ผมเข้าใจว่าพ่อทำเพื่อให้ผมดีขึ้น แม้ว่าพ่อจะไม่ค่อยไปส่งผมที่โรงเรียน แต่ก็ทำเพื่อผมในหลายๆเรื่องโดยที่คนอื่นไม่สังเกต แม้ว่าพ่อจะไม่ได้เล่นกับผม แต่ผมรู้ว่าพ่อรักผม นี่คือพ่อของผม ผมรักพ่อของผม
ยูฮัน ยูฮัน อ่านบทความที่หนูเขียนให้เพื่อนๆฟังหน่อย
คนอื่น พ่อของคนอื่น